ในตอนนี้เนี่ยก็ได้มี map คืนหลอนซ่อนทางนะ แต่ว่ามันเป็นคืนหลอนซ่อนทางเวอร์ชัน Roblox มันชื่อว่า map เส้นตรงยามค่ำคืน ก็เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกับคืนหลอนซ่อนทางเวอร์ชัน Roblox แล้วตอนนี้เนี่ยก็ได้เข้ามาในตัว map แล้ว มาอ่านตรงกติกาการเล่นก่อนก็ได้นะทุกคนนะ map นี้จะให้คุณขับรถทางตรงไปเรื่อยๆ และหาสิ่งผิดปกติ จนกว่าจะเจอทางแยก หากเจอทางแยกแล้ว มีอะไรผิดปกติมาก่อน ที่จะไปถึงทางแยกให้เลี้ยวขวา หากไม่มีอะไรผิดปกติให้เลี้ยวซ้าย แต่ละเวลาเนี่ยจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่แตกต่างกัน เวลาเที่ยงคืนจะไม่มีสิ่งปกติใดๆทั้งสิ้นอ๋อโอเค ก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเจอสิ่งผิดปกติก่อนเจอทางแยกเนี่ยให้เลี้ยวขวา แต่ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติให้เลี้ยวซ้าย โอเค ทุกคนผิดปกติเลี้ยวขวา ไม่ผิดปกติเลี้ยวซ้าย ก็คือมันสามารถเล่นได้1คน2คน จนไปถึง4คนด้วยกัน แต่คราวนี้เดี๋ยวพี่นิวแบบขอเข้าไปเล่นแบบคนเดียวแล้วกันนะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย ผิดปกติเลี้ยวขวา ไม่ผิดปกติเลี้ยวซ้าย โอเค มา พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ เจ้าของแบบถามว่า อยากจะเริ่มเล่นเลยไหมเพ่โอ้โห เจ้าของแบบนี่คือดูแบบเก่ามากเลยนะ แล้วก็ทำการกดเริ่มมาเลย อ่ะ ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยมาอยู่ในรถนะ ตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยก็จะอยู่บนรถนั่นเอง อ่ะก็คือจะบอกว่าสังเกตไหมว่าตรงด้านหน้ารถน่ะมีพระพุทธรูปด้วย โอ้โห คือตอนนี้เป็นเวลา 0.00 เที่ยงคืนเหรอ โอเค ทุกคนไปขับกัน โอ้โห หมอกเยอะมาก อ่ะ ไป ก็คือตอนนี้เรายังไม่เจอทางแยกนะ บางจาก บางจาก บางจากนี่ชื่อปั๊มหรือเปล่าหรืออะไร อ่ะ ไปกันต่อ อันนี้ตรงศาลามีอะไรเปล่า ตรงศาลา ขอดูหน่อยซิตรงศาลามีอะไรเปล่า อ๋อ ไม่มีนะศาลาไม่มีอะไร ด้านหลังก็ยังไม่มีอะไร เฮ้ย จะว่าไปบรรยากาศมันก็นะ ก็อย่างที่บอกนะว่าตัวแมปนี้เนี่ย มันคือจะแบบว่าจะมีแค่ทางตรงนะ มันจะไม่เหมือนในเกมคืนหลอนซ่อนทาง เพราะว่าอันนั้นน่ะมันมีทางโค้งทางเลี้ยว แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีแค่ทางตรงนะทุกคน อุ้ยข้างๆนั่นคืออะไรต้นกล้วยเหรอ จะมีนางตานีหรือเปล่า อุ้ยอะไรอะวัดเหรอ หรืออะไร ทุกคนเอาจริงนะ ถ้าเล่นกลางคืนนี่คือหลอนอยู่นะ แต่ว่าพี่นิวเนี่ยเล่นตอนกลางวันไง <laughs> หมายถึงว่าอัดคลิปนี้ตอนกลางวัน มันก็ไม่ค่อยหลอนเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้เรายังไม่เจอทางแยกนะ เราก็ไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่เจอทางแยก เฮ้ย เจอแล้วว่ะ เดี๋ยวเจอแล้วว่ะ ชิปและ มันก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะ เดี๋ยวนะ งั้นเราก็ต้องเลี้ยวซ้าย อ่ะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดปกติเราต้องเลี้ยวซ้าย ใช่ใช่ใช่ โอเคไป ฟืบ ถูกไหม โอเค แล้วยังไง อ่ะ แล้วเราก็วาร์ปมาอีกโซนหนึ่ง แสดงว่าเราถูกอยู่นะเราเลี้ยวถูกอยู่นะแล้วเราก็มาเจออะไรเนี่ยป้ายปั๊มบางจากอีกแล้วเราขับวนๆที่เดิมหรือเปล่าตรงศาลาก็ไม่มีอะไร อ้าวตอนนี้ก็ยังไม่เจออะไรผิดปกตินะ ก็ไปก่อนละกัน อุ้ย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 ทุกคนอุ้ย เมื่อกี้ตกใจจริงๆเมื่อกี้ตกใจจริงๆเมาส์สั่นเลยอะ <laughs> เมื่อกี้เมาส์สั่นเลยอะตกใจจริงไม่หยอกไม่เล่น แสดงว่าเราเจอสิ่งผิดปกติแล้วแหละเมื่อกี้นี้ งั้นแปลว่าถ้าเกิดเราเจอทางแยกเนี่ยเราต้องเลี้ยวขวา jump scare เวอร์ขนาดมีพระตั้งหน้ารถแล้วเนี่ย ไปกันต่อ ยังไงเจอทางแยกป่ะ โอเคเมื่อกี้เราเจอสิ่งผิดปกตินะโอ้โหด้านหน้านั้นก็มีอะไรเนี่ยเจ้าที่เจ้าทางด้วยโอเค ไปขวาทุกคนเพราะเมื่อกี้เหมือนกับว่าเราเจอสิ่งผิดปกติไปเลย โอ้ย เมื่อกี้ตกใจจริงไม่เล่นบอกเลยตอนนี้เห็นว่าเวลามันเปลี่ยนเป็นตี 2แล้วเห็นไหมทุกคน เวลาเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นตี 2แล้วเห็นไหม ก็จะมีอะไรตัดหน้ารถอีกปะเนี่ย ตรงศาลาอะไรก็ไม่มีใครนั่งอยู่เนาะ โอเคเราก็ไปเรื่อยๆเนาะก็คือแบบว่าค่ำคืนแบบนี้ แล้วก็ไม่กล้าลงจากรถเลย คือจะบอกว่ามันก็ดู jump scare อยู่นะถ้าเกิดเราเล่นกับเพื่อนอีกหลายๆคนเนี่ยก็จะไม่น่ากลัวไงแต่ว่าเล่นคนเดียวมันก็ดูแบบ jump scare หน่อยโอเคอันนี้ไม่มีอะไรผิดปกติเพราะฉะนั้น เราก็ต้อง ทำการเลี้ยวซ้ายนะ เพราะว่าไม่มีอะไรผิดปกติไปเลย มาดูกันว่าเราเนี่ยจะเอาชีวิตรอดถึงเช้าไหมอ้าวทุกคน เป็นเวลาตี 3แล้ว แสดงว่าเวลามันแบบคืบคลานไปเรื่อยๆนะพี่นิวว่าอันนี้มันต้องมีอะไรตัดหน้าเราแน่เลยเนี่ยมีไหมทุกคนมาลุ้นกัน มันต้องมีตัดหน้าเราแน่เฮ้ยศาลาแปลกๆนะ ทำไมไฟมันแดงๆก็ไม่รู้อะเห็นไหมทุกคน ไฟมันเป็นแดงๆอะแต่ว่ามันก็ไม่มีใครนั่งอยู่นะแล้วเราก็ขับมาถึงทางแยกแล้ว ไม่มีอะไม่มีอะไรผิดปกตินะ หรือไงมันก็ไม่มีนะ มันก็เลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมแล้วกันถูกไหมไม่รู้นะเอาไปก่อนแล้วกัน ถ้าผิดนี่คือเราต้องตุยปะเนี่ยอะไปดูกันว่าเวลาจะเดินหน้าไหมเฮ้ยแสดงว่าเมื่อกี้เราเลี้ยวผิดเหรอหรือว่าเป็นเพราะว่าไอ้ตรงไฟศาลามันเป็นสีแดงปะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนแป๊บนึง นี่ว่าเราเจอสิ่งผิดปกติแล้วแหละ หรือยังไงงงกับเวลาเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะใครยืนอยู่ข้างทางอ่ะ ยายสปีดปะเนี่ย ยายสปีดปะเนี่ยเฮ้ยลุง ลุงมายืนในข้างทางตรงนี้เนี่ยลุงไอเราก็ไม่กล้าจอดรับซะด้วย ดูสิเห็นไหมเห็นลุงไหม ปกติเขามีแต่ยายสปีดอันนี้ลุงสปีดปะเนี่ยเขาจะวิ่งตามเราปะเนี่ยแต่ก็ไม่มีการวิ่งไล่รถนะหรือยังไงอะ ยังไงดีอะลองเลี้ยวขวาแล้วกัน ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะลองเลี้ยวขวาไป ฟืบเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแปลว่าเจอสิ่งผิดปกตินะทุกคนนะ อ่ะแล้วเวลานั้นก็เป็นตี 1แสดงว่าถ้าเกิดเวลามันเดินหน้าต่อไปเนี่ยแสดงว่าเราเลี้ยวถูก เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ คนเหมือน เมื่อกี้เห็นมีอะไรหล่นลงมาป่ะ เหมือนงูเลยอะงูป่ะ มันไม่เห็นน่ะแต่เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมมันเหมือนงูป่ะเสียงเหมือนงูนะแล้วก็เป็นเส้นๆเหมือนงูเลยอะ นี่ว่ามันมีผิดปกตินะก็ต้องเลี้ยวขวาแล้วแหละเอาไป เลี้ยวขวาแหละทุกคนเพราะว่ามันผิดปกติไป มาดูกันว่าเวลาจะเป็นตี 2ไหม อ่ะเวลาเป็นตี 2โอเค แสดงว่าเลี้ยวถูกก็เริ่มเข้าใจการเล่นแล้วแหละก็ไม่รู้เหมือนกันคือจะบอกว่ามันก็หลอนๆเหมือนกันนะเนี่ยสมกับแบบว่าคืนหลอนซ่อนทางจริงๆแต่พี่นิวว่ารอบนี้ ไม่น่านะ ไม่น่ามีอะไรผิดปกตินะ เอ้ยหลอนเอ้ยหลอน แนะนำว่าอย่าเล่นกลางคืนนะทุกคนแบบนี้มันหลอนจริง ไม่จกตาอ่ะอันนี้ไม่น่ามีอะไรผิดปกติเพราะฉะนั้นว้ายว้ายว้าย what the hell what the ใคร <laughs> มาตอนจะเลี้ยวพอดีเลย มันผิดปกติแล้วแหละขวาเหอะเฮ้ยใครอะเราขับรถชนใครอะหรือเขาหล่นลงมาเอง หัวใจจะวาย โอเค เวลาเดินต่อไปที่ตี 3แสดงว่าเมื่อกี้เราเลี้ยวถูก โอ้ยไม่ถูกก็บ้าแล้วผิดปกติขนาดนั้นโอ้โหอยู่ดีก็มีใครร่วงลงมา อะไรอะแป๊บนึงนะ ดูเหมือนกับว่าตรงศาลามีคนนั่งอยู่ ศาลามีคนนั่งอยู่ทุกคนเห็นไหม เหมือนกับว่าเป็นใครก็ไม่รู้เป็นร่างขาวๆทั้งตัวเลยแสดงว่านี่คือสิ่งผิดปกติใช่ไหมใช่แหละไปดีกว่า นั่งแบบหงอยเหงาเศร้าส้อยมากเลยอะ <laughs> มานั่งอะไรคนเดียวกลางค่ำกลางคืนแบบนี้ตรงศาลา ถ้าเกิดเราเจอคนนั่งอยู่ตรงนั้นแปลว่าผิดปกติใช่ไหม เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ต้องเลี้ยวขวา โอเค ทุกคนว่ามันผิดปกติไหม พี่นิวว่าผิดปกติแหละอ่ะขวาไป เพราะว่าเราเจอคนนึงนั่งอยู่ตรงศาลา ตี 4ขอให้เป็นตี 4ตี 4โอเค ฮู้ เลี้ยวถูกเลี้ยวถูกโอเคไปต่อจะมีอะไรจำสเกกไหมเนี่ยว้ายว้ายโอ้ย โอ้ย มาวิ่งตัดหน้ารถอะไรกลางค่ำกลางคืนจะมีอะไรอีกปะเนี่ยหวังว่าคงไม่มีใครมาวิ่งตัดหน้ารถอีกนะหรือมีใครมาหล่นใส่รถอีกนะโอเค เลี้ยวขวาแน่นอนอันนี้ ขวาเลย ขวาเท่านั้นเพราะว่ามันผิดปกติ ต้องเป็นตี 5ตี 5ไหมมาลุ้นกัน ฟืบโอเค ฮู้ ตี 5แล้ว ถ้าเกิดเป็นเวลาเช้าพี่นิวว่าเราต้องรอดแน่ๆถ้าเกิดเป็นในตัวเกมจริงเนี่ยเกมคืนหลอนซ่อนทางของจริงเนี่ย มันก็จะมีแบบว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะ ทุกคนสังเกตไหมตรงนั้นเดี๋ยวนะ ทุกคนเห็นตรงต้นกล้วยปะ เดี๋ยวขอแบบส่องไฟไปหาแป๊บนึงนะ ตรงต้นกล้วยอะ มันเหมือนกับว่ามันมีผีนางตานียืนอยู่หรือเปล่านะ มันนั่นแหละทุกคนมันคือผีนางตานีแหละงั้นแสดงว่าในรอบนี้ก็น่าจะผิดปกติแล้วเนาะ เป็นผีนางตานีปลายหวีเหี่ยวยืนกอดต้นกล้วยอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลี้ยวขวาเลยเนาะ คือตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลาตี 5ใช่ไหม ถ้าเกิดเราเลี้ยวถูกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเวลา6 โมงเช้าซึ่ง ก็ไม่รู้ว่ามันจะสว่างขึ้นไหมนะอ่ะไปมันเป็นขวาแน่นอนอ่ะเพราะเราเจอผีตานี6 โมงแล้วทุกคน6 โมงแล้ว แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าในตัวแมปนี้เนี่ยมันมีเวลาแต่ว่า6 โมงมันก็ยังไม่เช้านะไปเรื่อยๆศาลานี้เฮ้ยกระสือ กระสือ <laughs> ทุกคนเห็นกระสือบ่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการเลี้ยวขวา ไปเลยทุกคน เลี้ยวขวาไปแล้วมันก็จะกลายเป็นเวลา7 โมงเช้า เดี๋ยวนะ มัน7 โมงเช้าหรือ1 ทุ่มเนี่ย เฮ้ย ทุกคนเช้าแล้วแสดงว่าถ้าเกิดเราขับมาถึงตอน7 โมงเนี่ยบรรยากาศมันก็จะเช้านะงั้นแปลว่าเราสามารถรอดพ้นจากสิ่งผิดปกติยามค่ำคืนได้มันมีเพลงตอนจบด้วยเพลงเพราะมากถ้าเกิดใครเล่นจบเนี่ยก็มาแบบนั่งฟังเพลงชิลๆได้นะอ๋อเราสามารถกดตัว E โดยการแบบชะโงกหน้าออกไปดูได้ด้วยเนี่ยคือตอนนี้มันเป็นเวลาเช้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่น่ามีอะไรผิดปกติเดี๋ยวลองแบบ เลี้ยวซ้ายดูแล้วกันเนาะอุ๊ยจบเลย จบเลยทุกคน จบเลยเป็นแบบตอนจบเลยแล้วก็จะขึ้นแบบชื่อผู้สร้างขึ้นมา และนี่คือชื่อผู้สร้างทั้งหมดที่ช่วยกันสร้างมีด้วยกัน5คนโอ้จะบอกว่าทำดีมากๆเลยนะคะและเราก็เข้ามาเล่นกับเพื่อนนะโอ้ เพื่อนโอ้โหแต่งเป็นแฮมสเตอร์เหรอเนี่ย เราอุ่นใจมากเลยนะโอเคหันหน้ามอง <laughs> เราอุ่นใจมากเลยนะที่เรามีนายนั่งมาด้วยนะไฟอ๋อเปิดไฟในรถได้ด้วยเหรอโอเคเพื่อนจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราเปิดไฟในรถแล้วก็เปิดวิทยุด้วยจะบอกว่าสามารถเปิดวิทยุได้นะทุกคนนะเปิดเพลงในรถได้เฮ้ยจะบอกว่าในแต่ละรอบอะผีมันก็ไม่ซ้ำอยู่นะเพราะว่าในรอบนี้เนี่ยพี่นิวเจอนี่เดี๋ยวให้ทุกคนดูอยู่ตรงศาลาผีนางรำ นี่มีผีนางรำด้วยนะจะบอกว่ารอบเมื่อกี้เนี่ยพี่นิวไม่เจอผีนางรำใช่ไหมแต่อันนี้เจอผีนางรำยืนรำอยู่ตรงศาลารอรถแสดงว่าผีเนี่ยมันมีหลายตัวเหมือนกันนะอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะสุ่มมาเจอผีอะไรบ้างนั่นเองงั้นก็แสดงว่าในรอบนี้ผิดปกติแน่นอน